ครับ พี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่เขียวกะ มายามตุ่มกบครับ รอบซิ่งกบซิ่งแล้วครับ พี่น้อง กะ เมื่อวานนี่มาใส่กับว่าไดมาทายให้เบิ่งดอกว่าตอนไทยซาใส่ใส่ใส่เอาอย่างแน่ครับ กะมายามหลังที่สองครับ โอ้ ที่คือกบดินดินอยู่นี่เนาะ วันสิถืออยู่บ่พี่น้อง ถืออยู่ต้น น้องเอ้ย ถือตัวหนึ่งอยู่บ่ได้ มีเจ้าเอาไปเข็งครับ เข็งใส่ ครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่เขียวสิ พาไปยามอีกดอกครับพี่น้อง เต็นดองดองอยู่แต่แต่ตัวหนึ่งโซโซมันหมานครับ หลังนี้เป็นยังไงเนาะ ขึ้นจริงๆอยู่ น่ะ ถืออยู่ครับ ถืออยู่ตัวนึงตัว ตัวตัวนึงตัวนึงตัวนึง ถืออยู่ตัวนี้ โอ้ โซโซมันหมานสองหลังแล้วครับพี่น้องเอ้ยบัด ถืออยู่ อ่า ถือครับถือครับเต้นดองดองอยู่โอ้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 ตัวโอ้ เจ้าวันครับก็ เดี๋ยว ไม่เกี่ยวสิพาพยายามหลังรุ่นครับ ครับก็ มีอีกหลังหนึ่งครับจักสิถือว่าถือหรอกพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวไปเขียวจะไปเบิ่งก่อน ครับตอนนี้ก็ฝนลิ้นครับปล่อยๆอยู่นี่ เป็นไอฝนปล่อยๆครับมาเบิ่งกันนะ ถือบ่เนาะ ฮะฮะฮะ อืม ถืออยู่พี่น้อง อืม โอ้ ไปเขียวเอาไปเฉียงใส่ครับ มากินปลาเข็ง ครับ ปลาเข็งหมดเลย อืม โอ้ ตัวหนึ่งครับ ถืออยู่ถืออยู่ อืม ปลาเข็งกับหมดโอ้ครับ ก็เดี๋ยว ก็ตะเบิ่งกันอีกเนาะ ก็ยังอีกอยู่ดอก ครับก็สิมาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้จักสิถือว่าถือดอกพี่น้อง หึ หึหึหึ ดินดินอยู่นี่ หึหึ น้องหึ อะไร เห็นเห็นแล้วครับมีสองตัวครับพี่น้อง สองตัวปลาเข็งกันยัง ครับนะ โอ้ ครับ ตรงตรงดูครับสองตัว โอ้โศกโศกมันมันอีกแล้วครับ ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย สองตัว งามๆครับ พอปิ่งพอปนเลยครับ โอ้ครับครับครับ อะ ไปอีกเนาะครับเนาะเพราะว่านั้นมีอีกถือวัน โอ้โศกโศกมันมันแล้วเสาร์นี้เขียว ครับไป พาพี่น้องไปยามอีกเดียวครับ โศกโศกมันมัน ครับ อะ เขียวก็มาประมาณตีสี่กว่าๆนี่แหละครับ ออกมาฝนก็อากาศก็ฝนลิ่นครับฝนตกลิ่น ปอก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 ครับ เป็นไงเนาะหลังนี่ มีหยังวะเนาะ ครับ คือเป็นบดดินเนาะ โอ้โหมีอยู่มีดอก มีมีจักตัวจักตัว ตัวหนึ่งครับ อุ้ย โศกโศกมันมันแล้ว เดี๋ยวปิงเดี๋ยวป้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ติดตัวหนึ่งอยู่นี่ ครับ อืม ปลาเข็งกับย่างอยู่ กินว่าหมดครับปลาเข็ง ครับสิพาไปเบิ่งอีก นะครับเนาะ ครับ หาอยู่หากินครับ ฝนก็ลิ่นปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยหมอกเลยครับพี่น้อง นี่เป็นไงเนาะคือเป็นดินดินอยู่พี่น้องอื้อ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  อื้อ โอ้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 อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ จักตัวนักตัวตัว หามือนะโอ้โอ้โอ้ เอาตัวเอาตัวโอ้ น้อง โซโซคนหมาน ครับ อืม หนึ่ง สอง ปลาว่ายังเลยครับปลาเข็งน้อยว่ายัง เป่งๆเลยกินปลาเข็งอิ่มครับพี่น้องครับ อืม โตโตสองตัวครับพี่น้อง โอ้สดๆมันมันแล้ว ครับ โอ้โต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  ได้แล้วได้แล้ว ครับ เดี๋ยว ไปเขียวกับสีผ้าไปเบิ่งอีก ครับ ทางนี้เป็นไงเนาะ เป็นเงียบๆเนาะพี่น้อง อืม อยู่เนาะอ๋อ อ๋ออ๋อ ยังดิ้น ว่าถือครับ พี่น้องเอ้ย ผ่านแล้ว เห็นปลาดินว่ามันกบครับพี่น้อง ปลาเข็งกับย่างคือเก่าอยู่ ครับ ผ่าด่างกันครับผ่าด่างหัวเขียวใส่ไว้ครับ ถือยังวะเนาะ มีปลาอยู่ตัวหนึ่งอยู่ปลาคอ ปลาคอหน่อยครับ น้ำก็ไหลพอลินๆละปลาบ่ลง ครับ มีหยังวะนอน เป็นดินดินอยู่พี่น้อง เอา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 มีตัวนี่ ครับนี่ เห็นไหม ฮะ อะไร อ้าว ปลาเค็งดินครับ นึกว่ามันกบกบหน่อยตัวหนึ่ง โอ้ย ดินแห้งๆครับตัวน้อยๆ พอต้มพอป่นนี่ละ ครับโอ้ ก็ทะเบิ่งกันอีก บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝนรินปล่อยปล่อย ไอ้เขียวก็มาใส่ไว้ตั้งมื้อวานยามแลงแหละครับ กะ เช้านี่ก็เลยออกมายามกะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ครับท้องไร่ท้องนายามมื้อเช้าอากาศฝนก็รินปล่อยๆพี่ พี่น้อง เขาก็อยากล่มอยู่ครับ มองได้สูงก็ล่ม ครับนะกำลังนั่น ครับเขาล่มเขานี่เขียวก็ ล่มหลาย ครับ ล่มเป็นข้องลุงพงเข่งไปพุ่นละ ครับ ฝนตกช่วง ล่มก็มีมันล่ม กะ ครับแต่เบิ่งตอนใดเนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละพ่อใหญ่เขียวพยายามตุ่มมากอะ ได้ก็ได้ ก็พอได้ กินอยู่หรอกครับ ใส่ตุ่มไว้ ครับตุ่มก็พ่อใหญ่เขียวก็เฮ็ดเองดอก ถือแต่อะไรมันมาเฮ็ดครับ ปลาเข็ง อ้อยใส่ ตุ่มละสามโตสองโตสามโตสี่โตนี่ละ มีหน่อยก็ใส่หน่อยมีหลายก็ใส่หลายครับ นี่ละ ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อใหญ่เขียวก็ พยายามกบมาแล้วว่าสิมาปิ้งครับ ตอนนี้ก็สิปิ้งกบกินครับกบก็ได้มาก แค่แล้วครับแค่ไว้ล่ะ นี่ครับกบแต่ที่ได้มากครับพี่น้อง นี่ หลายตัวอยู่ครับสิบกว่าตัวล่ะ ครับถ้าเบิ่งกันเนาะ นี่เขียวก็สิ ใส่หีบ ครับ ได้มาก หีบ ใส่หีบปิ้งครับวัน นี้ก็มีแล้วครับครับถ้าเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่เขียวก็สิ เฮ็ดให้เบิ่ง ครับ เนาะ กบใหญ่ครับกบใหญ่กบน้อยครับ มีหลายรุ่นหลาย ไซส์ครับ ปิ้งกับแจ่วพริกดิบ ครับ ไปใส่ ตุ่มมาเมื่อเช้านี่ล่ะ ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ตอนนี้ก็สิบ่ได้ซื้อแนวกินที่เบิ่งแล้วก็ได้ ครับ ครับ กบ แล้ว ฝนตกลิ้นพี่น้อง พายุยังไงก็ตกก็บ่ตกแห้งตกเข้าไปปล่อย พายุก็ได้ครับ ตกแห้งก็บ่ตก ตกเข้าไปปล่อยพี่น้อง ครับ ยังอีกครับใส่อีกอยู่พี่น้อง กะ เดี๋ยว แต่เบิ่งตอน สุกแล้วครับเนาะ ครับ กะหลังจาก ที่ ใส่หีบแล้ววันนี้สิมาใส่ไฟเลยครับกบ ครับ ไปเที่ยวก็สิเอาใส่ไฟไว้แล้ว ครับ นะครับ กบได้สามหีบครับพี่น้อง ครับ ครับ ปิ้งกบสามหีบครับ จั่งใดก็แต่ว่าเบิ่งตอนสุกอีกเทื่อนึงครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับก็ มาเด้อมากินปิ้งกบนำกันครับมื้อนี้ครับ ครับ ไก่สุกแล้วครับปิ้งกบมัน ครับ กำลังงามเลยครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไกลทางไกลมานั่นล่ะมากินปิ้งกบนำกันเด้อมัน หลังจากที่ไปใส่ตุ่มมาได้ก็นี่แหละครับปิ้งกบ ครับ ครับก็ ปิ้งกบก็สุกแล้วครับ มาเด้อวันนี้กับแจ่วแจ่วพริกดิบครับพี่น้อง แจ่วพริกดิบใส่บักกอก ใส่ บักกอกใส่ตอนปลาแดกนำครับ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันครับ มามาพี่น้อง กินนำกันเด้อ คลิปนี้ก็ได้ไปยามตุ่มมากก็ได้มาปิ้งมาจูมากิน ครับ อยู่ที่ทางไกลทางไกลมานั่นล่ะมาหมดนั่นล่ะทางกรุงเทพกรุงไทยมานั่นล่ะ มากินนำกันเด้อ ครับ ครับ ก็ ปิ้งกบก็สุกแล้วครับ ก็มากินปิ้งกบนำกันเด้อครับมื้อนี้ครับ ปิ้งกบงามๆครับ ยังหอยอยู่พี่น้อง ครับ สุดยอดอยู่หั่นล่ะอาหารบ้านเฮาครับ ก็ ครับก็ มื้อนี้คลิปนี้ก็ พ่อเหี่ยวก็ขอฝากไว้เด้อครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่สำหรับผู้เข้าใหม่ ครับ ก็อย่าลืมครับช่องอีสานม่วนซื่น Channel ครับ ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ